หายที่จามนะเมื่อกี้
ตัวให้ทุกอย่างอะไรกันนักกันหนาคุณบีมตื่นตื่นตื่น
ฝันฝันฝัน
เอออ่ะมาเล่าความฝันกันมา
ฝัน อ่ะ
เออยังไงมีเรื่องมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้ว
บอก
อืม
เรื่องอะไรคะชื่อเรื่องเลขาคนสวยค่ะ อ่า
อืมต้องสวยแน่นอน
มีผู้จัดการสองคนในบริษัทเนี้ยเขาจะจ้าง
อืม ค่ะ
เลขาก็เลยไปเจอสาวสวยอยู่คนหนึ่ง
อืม
ก็เลยเหมือน คุยกันว่าตกลงจ้างเลขาคนเดียวนี่แหละผู้จัดการสองคนก็ใช้เลขาคนเดียวนี่แหละ
อ่ะใช้กันไปใช้กันมา
อ่าจ้างเลขาคนสวยคนเดียวก็คือคนนี้ก็อยากได้คนนี้ก็อยากได้
เออเหอ อืมแย่งกันดิ
เออเสร็จก็จ้าง
อืม อืม
แล้วก็บอกว่าคุยกันผู้จัดการหนึ่งคนที่หนึ่งคนที่สองคุยกันบอกว่า
ค่ะ อือฮึ
มาลองแข่งกันดูซิว่าใครจะได้นอนกับผู้หญิงคนนี้ก่อนกัน
เอ้าเขาเป็นผู้หญิงนะเขาไม่ใช่ขนมนะ
เออ เออก็จีบไงแล้วก็จะแบบไปมี featuring อะไรกัน
เออ เออเออเออ อะไรจะประมาณนี้
จะจีบใครได้ก่อนแล้วจะเป็นอะไร
อ่า
ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ล่อ
พอผ่านไปสักพัก
อืม
ผู้จัดการคนที่หนึ่งฟาดค่ะ
อืม
เอาไป
อืม
เอาไปรับประทานเรียบร้อย
เรียบร้อยอืม
ผู้จัดการคนที่สองก็เลยถามเฮ้ยเป็นยังไง
อืม
เจ๋งปะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ผู้จัดการคนแรกบอกโอ๊ย ไม่ได้เรื่องเลย สู้เมียอ้วก็ไม่ได้
อ้าว
เมียอ้วเจ๋งกว่า
อ้าว
อ๋อ
อ๋อ โอ้
ผู้จัดการผู้จัดการ
เมียที่บ้านยิ้มเลยนะอืม
เออผู้จัดการคนที่สองก็เลยอันนี้ไปลองมั่งสิอะไรอย่างเงี้ยื
อ ม
ก็เลยไปพาเข้าโรงแรมม่านรูด
อะไรจะง่ายปานนั้นแล้วนะ
พาหญิงสาวพาหญิงสาวสวยเข้าโรงแรมม่านรูด
อืม
พอผู้จัดการคนที่หนึ่ง ได้ข่าวว่าผู้จัดการคนที่สองพาสาวสวยไปเข้าโรงแรมม่านรูดเป็นยังไงเป็นยังไงรีบถาม
อืม อืม อืม
เออถูกของลือจริงๆอ่ะเมียลือเด็ดจริงๆ
อ้า อะไรล่ะเนี่ยเมื่อกี้ก็ไปเลยค่ะนี่กลับมาเอาเมีย เมียว่าเจ๋งกว่าโอ้โห
ผู้จัดการคนที่หนึ่งพูดทำไมว่าเมียเจ๋งกว่าไอ้ผู้จัดการคนที่สองก็เลยไปคว้าเมีย
ก็เลย ไปคว้าเมียมา
ใครก็จะไปเอา
เออ
เลขาล่ะไม่เจ๋งอ่ะเออ เออ
สามีดิฉันคงไม่ทำอย่างนี้ เอาไปให้คนอื่นนะ
ได้ได้ข่าวได้ข่าวว่าเลขาเป็นผู้ชาย
แจกแถม รถแรกแจกแถมถามเมียตัวเองมีการบอกด้วยนะถ้าเกิดว่าเนี่ย เลิกกับวัวแล้วไม่มีใครเอาลือหรอกอ้าวทำไมไม่เอาอ่ะโม วัวแถมกระสานในกระสอบแต่ก็เอาดูคุณผู้ชม ดิฉันละแค้นเนี่ยดิฉันสวยขนาดนี้มันรู้ไปว่าข้าวสารไม่ได้สักสองกระสอบอ่ะ
เออ
แต่ไม่สองแล้วไม่ใช่หนึ่ง เออ
เออฮะ
ดิฉันมีคำทาย
ไทยอะไรเราหรอ
ผลไม้อะไรเรียนเก่ง
ผลผลอะไรเรียนเก่งเอาใบนิดนึงได้เปีล่าอ่ะ
อ้าวมันก็ม ทุรงทุเรียนอะไรประมาณนี้
ทุเรียนเหรอทุเรียนหมอนทอง
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ทุเรียนชะนี
ไม่ใช่ มันเป็นสิ่งของอ่ะ มันเป็นภาษาอังกฤษอืม
อ๋อ ดูเรียน อ๋อภาษาอังกฤษไงดูเรียน
อยากจะเตะนะ
เฉลย
ทุเรียนทุเรียนว่ะ <laughs> ผลไม้เกรดเอ
โอ้
ไม่เกรดเอเรียนเก่งมะเอ
จ้า
อจ้าจ้าจ้า
ขอบคุณค่ะคุณผู้ชม
ช่วงสุดท้ายแนะนำตัวสำหรับการแก้อาการเจ็บคอค่ะตอนนี้พักชมโฆษณาครู่เดียวค่ะ
ค่ะ
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ หนึ่ง และ สิบหก ของเดือนทั่วประเทศ
ค่ะ
ค่ะช่วงสุดท้ายของรายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ
ผู้หญิงอยากสวยค่ะดิฉันลืมแล้วนะเนี่ย ลืมว่าจะเข้าเบรกอืมจะปิดรายการกลับบ้านแล้ว
จ้า เบรกที่สามของเราช่วงสุดท้ายนะ
แม่เมื่อเมื่อเมื่อสักครู่นะน้องบีมเหมือนกับรู้สคริปต์ล่วงหน้านะมาบอกพี่เจนว่าถ้าเจ็บคอมากๆพี่เจนตอนเช้าตื่นขึ้นมาดื่มน้ำผึ้ง
ดื่มน้ำผึ้งใช่
ผสมมะนาวชงกับน้ำร้อนนะคะ
ใช่ น้ำอุ่นก็ได้ค่ะร้อนเดี๋ยวคอจะไหม้เอ้ยคอจะสุก
น้ำร้อนระวังให้อุ่นไงเชอ
อ๋อ อุ้ย
เออก็บางทีถ้าใส่น้ำอุ่นมันไม่ละลายเราก็ต้องชง
อ่าก็ต้องน้ำร้อนอ่า
ชงด้วยน้ำร้อนอ่าเถียงไหมเถียงไหม
จริงๆน้ำผึ้งน้ำผึ้ง
ค่ะ
วิเศษมากอืม
ก็แต่ถ้าทานเยอะๆก็เบาหวานมา เบา
ก็ถามพี่เจนว่าพี่เจนพี่เจนบอกไม่กินแล้วน้ำผึ้งอ่ะ
ๆอ่า อ่า
บอกทำไมพี่เจนกินเถอะน้ำผึ้งกับกับน้ำมะนาวอ่ะจะได้ชุ่มคอได้
อ่า กิน อืมจะได้เส้นเสียงดี
จะได้ดีท็อกซ์ได้ดีท็อกซ์อะไรลำไส้ลำไส้อะไรด้วย
ดีท็อกลำไส้อ่า
พี่กินแล้วพี่กินบ่อยแฟนพี่ซื้อมาเยอะพี่กินทีพี่กินจนเป็นเบาหวานแล้วเนี่ยบอกทำไมอ่ะพี่กินเป็นแก้ว
กินมาหลายปีแล้วนะติดต่อกันจนตอนนี้น้ำผึ้งนี้คือ
เออ คุณเขาให้กินเป็นยา
ดิฉันเห็นน้ำผึ้งแล้วดิฉันก็ถามว่ายังกินอยู่ไหมก็ยังกินอยู่นะเดี๋ยวนี้กินสดแล้ว
เขากินเป็นยาเขาไม่ได้กินให้อิ่มคุณพี่คะเข้าใจผิดหรือเปล่า
รอ มันไม่มันไม่อิ่มแล้วมันไม่มันไม่ดีอ่ะมันต้องอิ่มไง
โอ้ไหวปะเนี่ยคุณผู้ชมอย่าเอาเยี่ยงอย่างนะคะ
อืม
กินเป็นแก้วโอ้
อืม
my god
ดิฉันมีเรื่องมาทายคุณผู้ชมเบรกหลังๆนี่เราจะอืดอืดกันเราเหนื่อยกันแล้ว
เออคุณคุณพี่เรายังไม่คุยเรื่องอันนี้เลยค่ะ
อ๋อ อืมไม่ไม่คุยแล้วเอาแค่นั่นแหละกินมะนาวก็พอกินน้ำผึ้งก็พอ
โอเคค่ะ
รู้ไหมว่าถ้าฉันเนี่ยเป็นควาย
ฮะ
อยากให้เธอเป็นอะไร
เป็นนกเอี้ยง
ผิด
เอาเป็นไรฮะ
เอาเอาตอบมา
เป็นควาย
อ่า
เป็นควายก็เป็นคนเลี้ยงปะ
ผิด
เป็นอะไร
อะไรเป็นควายเอ้ยน้องเอี้ยงก็เกือบถูกนะเป็นควายไม่ใช่ควายไม่ใช่ควายอืม
เป็นนกเอี้ยงก็ไม่ใช่
ไม่ใช่
เป็นอะไรเป็น
ฉันก็อยากให้เธอเป็นอะไรล่ะ
เป็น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  อะไรอ่ะ
หน้าตานี่อยากจะเฉลยมากเลยเว้ย
เอาใบ้นิดนึงอ่ะใบ้นิดนึง
มันก็ประมาณว่า สกปรกสกปรก
เป็นโคลน ใช่ไหม
เพราะอะไรรู้เปล่า
เพราะอะไร
เป็นโคลนฉันจะได้จมปลักรักเธอไง
โอ้ยแต่ละ เออ
วิดฟิว ฟิวตกที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะเป็นไง
จ้า
อืม
ได้อยู่
ถูกไหม
ได้อยู่
เออโอเคไหมเอ
เออเดี๋ยวเล่ามีเล่าคุณกลับเล่านิดนึง
อ อ่าอ่าโอเค
ทุกวันเนี่ยคุณแม่เขาจะให้ลูกชายไปซื้อขนมปัง
อืม ค่ะ อืม
ทุกเช้าอืมมีวันหนึ่งคุณแม่ให้ลูกชายไปซื้อขนมปังเช่นเคยคนขายคุณลุงคนขายอาแปะบอกเขาก็ให้เอา
ค่ะ อืม อืม
ถือให้ถุงยื่นถุงขนมปังให้
อืม อืมอืมอืม
เด็กชายว่าเอ๊ะทำไมแปะถึงแบบว่าถุงเบาจังเลยขนมปังเบามาก
อ่าอ่า
แปะก็บอกว่าอ๋อใส่ให้น้อยลงจะได้ไม่ถือหนัก
อ่า
อืมเด็กชายก็เลยเด็กชายก็เลยจ่ายตังค์ไปสามบาทแต่ว่าซึ่งปกติแล้วขนมปังมันห้าบาทอาแปะบอกอ้าวทำไมจ่ายแค่สามบาทอ๋อแปะจะได้นับไวๆขึ้น
ปกติก็บอกแล้ว อ่า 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 อ่า
<laughs> เออเด็กฉลาดนะ
เด็กเดี๋ยวนี้เธออย่าไปอย่าไปยุ่งกับเขานะอย่าไปยุ่งกับเขานะ
เออเออฉลาดนะ เออ เออ
เออเบาใส่ให้น้อยใช่ไหมเพราะอยากได้ถือไม่หนักอ่ะเพราะงั้นให้สามบาทจะได้ไม่ต้องนับนาน
เออ เออ เออไม่ต้องนับนานนะเห็นไหม
เออ แสบนะ
แสบนะ
อืมคิดถึงออสการ์นะ
เออออกัสนะอย่างเงี้ยถ้าจะออกัสนะเนี่ยแสบๆอย่างเงี้ยเออ
อ ออกัสออกัสเออแต่แต่อย่างเงี้ยออกัสนี่ตรงมากหลานชายสุด
เออ
love ของดิฉันโอ้
เออ เออ
ก็ถามว่าหล่อไหมก็เขาก็แค้นอยู่นะเออแต่ว่าถามว่าชอบไหมออกัสไม่ชอบ
เออ
ไม่ชอบอยู่หน้ากล้องอืมแต่ถามว่าถ้าเกิดว่า
ต้องรอโตรอโต
แอบ ไม่แอบแอบเขาได้ไหมได้ก็คือพาเขาเข้าเลี่ยงเลี่ยงอ่ะได้แต่ถ้าเกิดว่ามานั่งให้มานั่งถ่ายทำออกัสไม่ชอบไม่เอา
อืม
อืมแล้วออกัสอยากได้เงินไหมอยากได้อืม
ต้องรอโตโต เอาเงินล่อเอาเงินล่อ
เอาเงินรอดแต่ก็ไม่รอดอืม
อ่ะ
ขอเงินในกระปุกเขาเขาก็เก็บทีมเป็นหมื่นเพราะฉะนั้นไม่มีใครเอาอะไรก็ได้ <laughs> นะคะเออ
เราเรามีเสียงสัมภาษณ์นะเออเวลาพอหรือเปล่าเอ่ย
ก็นะคะถ้าเกิดว่า อันนี้แกงส้มแกงส้มมามาเกี่ยวกับสุขภาพเอ๊ะ
อืม สุขภาพใช่
ของเดอะสตาร์ไหม
ใช่ของเดอะสตาร์
รู้สึกรู้สึกว่าเราจะมีไปแล้วนะเทปที่แล้วน่าจะน้องหมื่นแกงส้มไปแล้วค่ะ
แกงเข้าไปแล้วใช่ไหม
ไม่เป็นไรเราก็
เออ
เวลาหมดแล้วใช่ไหมคะหรือว่ายังไงเราก็นั่งเบอร์กันเองแล้ว
อ๋อจะหมดแล้วใช่ไหม
ยังยังเหลือยังเหลือ
อ๋อยังอยู่ได้อยู่ใช่ไหม
เออ นะคะเราอยากจะปิดรายการเพราะอะไรรู้ป่ะเราเหนื่อย
เออ
คุณ
ไม่ใช
คุณเนี่ย่คุณผู้ชมบอกว่าเอ๊ะทำไมถึงเราอยากปิด
เรา เรากลัวกินเรากลัวกินเวลาเรากลัวกินเวลาค่ะเออ
เออไม่เราก็เออกลัวว่าเวลาเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะขาวอยากจะสวย
อืม ค่ะ
อยากจะหมวยอย่างพี่เจนแต่อึมอย่างพี่บีม
ค่ะ
บีวันเท่านั้น
แล้วถ้าใครอยากจะหุ่นดีเหมือนพี่เจนและ
อืม พี่บ
พี่บีม
ีม
ซิลวี่ค่ะคุณผู้ชม
นะคะถ้าอยากแข็งแรง
อยากมีสุขภาพดี
ต่อต้านเชื้อโรคได้
อ่าภูมิคุ้มกันแข็งแรง
อ่า New เคซี Life Plus นะคะแต่ว่า
New เค ซี Life Plus ค่ะ
บี วัน กับ ซี วี ก็มีนะ
จริง
อ่าเพราะว่ามีเบต้ากลูแคนด้วย
ที่ที่เราทำแยกมาเพราะอะไรคุณพี่เพราะว่าใน
อ่าฮะ
บี วัน เรามีด้วยใช่ไหมครับ
อืม
แต่ว่าคุณผู้ชายทานไม่ได้ทานแล้วเดี๋ยวนมบึ้มบึ้มบึ้ม
อืม ผู้ชายผู้ชายทานได้
อ่า
ผู้หญิง
ทาน
ทานไม่ได้
ทานไม่ได้
นะคะเพราะฉะนั้นก็นะคะถ้าเกิดใครสนใจก็กริ้งกรางกันมาได้โดยตรง
ค่ะ
ต้องขอบคุณทุกสายทุกเสียงที่โทรมาหาพวกเรานั่นคือกำลังใจที่ดีนะคะบางทีถ้าเกิดเหงาไปเราก็เนาะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เราตั้งใจอัดกันเต็มที่เลยหลังสงกรานต์นี่เราไม่หนีคุณผู้ชมละ
ค่ะพี่เจนนะคะไม่หนี
ก่อนสงกรานต์ ก่อนสงกรานต์พี่เจนไม่สบายยาวเลยก็เลยบินยาวข้ามสงกรานต์ตามไปไหนเฝ้าบ้านจบ
วงเล็บ อ่า นึกว่าไปต่างประเทศนึกว่าไปเที่ยวแบบว่าเกาหลงเกาหลีอะไรอย่างนี้
อืม ไม่เลยเกาหลีไปหลายรอบแล้วก็เบื่อก็บอกว่าหน้าตาเกินเกาหลีแล้วก็เลยเอองดบ้างนะคะ
อ่า อ่า
นะเออนะเวลา
ค่ะ ถ้าอยากถ้าอยากติดตามชมเราไลฟ์นะคะอยากมาดูพวกเราอัดรายการ
ค่ะ ค่ะ
ยังไงอะไรยังไง
น้องบีบอกว่าเราจะมีแฟนเพจขึ้นมาใช่ไหม
เดี๋ยวจะมีแฟนเพจผู้หญิงอยากสวยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้เสร็จสับอะไรกันเรียบร้อยเดี๋ยวจะมาแจ้งอีกที
เออ เดี๋ยวเราจะมาโฆษณากันแต่ว่าถ้าเกิดว่าคนไหนเข้ามาหยาบคายเราขอ อ่า
อืม
นะคะลบทิ้งนะคะเพราะว่าเราก็ไม่ต้องการส่วนใครที่เข้ามาร่วมแจมขายสินค้าได้ไหมเขาพอได้บ้างแต่ไม่ใช่ว่ามาแบบโป๊เปื่อย
ค่ะใช่ค่ะ
อ่าก็ไม่ดีนะคะก็ขอบคุณสำหรับติดตามชมนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ